วันดี ฤกษ์มงคลของไทย เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยอาจารย์จากพยากรศาสตร์และทีม กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ในเดือนนี้มีวันดี เหมาะสำหรับจัดงานพิธีมงคล จำนวน สิบสี่ วัน ดังนี้ วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน เก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา และ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงใต้ สีนำโชค แดง ดำ และสีฟ้า วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันอาทิตย์ที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน เก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันตกและทิศใต้ สีนำโชค ขาว เทา และสีฟ้า วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันเสาร์ที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมสี่ค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา และ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงใต้ สีนำโชค แดง ดำ และสีฟ้า วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมเก้าค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันออกเฉียงใต้ สีนำโชค ฟ้า เขียว และสีน้ำเงิน วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรมสิบค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันดีเหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สีนำโชค ขาว เขียว และสีชมพู วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบเอ็ด ค่ำ เดือนเก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกา และ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สีนำโชค แดง ดำ และสีฟ้า วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน เก้า ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกา และ สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ตะวันออกเฉียงเหนือ และตะวันตกเฉียงใต้ สีนำโชค ดำ ม่วง และสีส้ม วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นสี่ค่ำ เดือนสิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกา และ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองนาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีนำโชค แดง ดำ และสีฟ้า วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นหกค่ำ เดือนสิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสองนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ สีนำโชค เขียว ฟ้า ม่วง ดำ และสีน้ำเงิน วันดี ฤกษ์มงคลของไทย วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ทิศตะวันออกและทิศใต้ สีนำโชค ฟ้า เขียว และสีน้ำเงิน วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยง งานบุญ งานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ทิศใต้และทิศตะวันออก สีนำโชค ขาว เขียว และสีชมพู วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือนสิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา และ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สีนำโชค แดง ดำ และสีฟ้า วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศเหนือ สีนำโชค ดำ เทา และสีโอรส วันดีฤกษ์มงคลของไทย วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น สิบสาม ค่ำ เดือน สิบ ปีชวด เป็นวันดี เหมาะในการจัดงานพิธีมงคลสมรส มั่นหมาย เปิดกิจการขึ้นบ้านใหม่ เข้าที่พักใหม่ หอพัก คอนโด ออกรถใหม่ เปิดบัญชีธนาคาร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนเบอร์ เจรจาเซ็นสัญญาธุรกิจ จัดงานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง งานบุญงานกุศล จะมีโชคลาภ และมีผู้ให้ความร่วมมือ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดีฤกษ์มงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ทิศมงคล ทิศตะวันตก และทิศตะวันตกเฉียงเหนือ สีนำโชค เขียว ฟ้า ม่วง ดำ และสีน้ำเงิน การให้ฤกษ์ยาม ตามตำราโหราศาสตร์นี้ เป็นการรวบรวมฤกษ์ยาม คัดวันที่ดีที่สุด สรุปมาเพื่อให้ใช้ได้กับทุกคน สะดวกกับท่านที่ต้องการดูฤกษ์ยาม เพื่อประกอบพอเป็นพิธี ไม่ถือเคร่งครัดมากมายนัก หลักสำคัญควรถือเอาความพร้อมและความสะดวกของผู้ที่จะจัดทำการมงคลเป็นหลักสำคัญ ส่วนฤกษ์งามยามดีตามตำรานี้ เป็นเพียงส่วนประกอบ หากตั้งใจทำบุญทำดีแล้ว จะลงมือทำวันไหน เวลาไหน ก็ล้วนเป็นมงคลดียิ่ง เรียกฤกษ์สะดวกดี ขอบคุณที่รับชม วันดี ฤกษ์มงคลของไทย ขอให้โชคดี ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด